สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาทำการทดสอบความถ่วงจำเพาะและการดูดซึมน้ำของมวลรวมหยาบครับ ต่อไปนะครับคือขั้นตอนการเตรียมตัวอย่างหินก่อนทดสอบครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะใช้ตะแกรงเบอร์ สี่ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร ร่อนหินนำหินที่ค้างตะแกรงมาทำการทดสอบครับ จากนั้นเราจะทำการทำความสะอาดหินโดยใช้น้ำสะอาดขจัดสิ่งสกปรก เช่น ทรายหรือฝุ่นต่างๆ ทำความสะอาดให้น้ำใสที่สุดครับ จากนั้นนำหินทั้งหมดไปแช่ในน้ำที่มีอุณหภูมิประมาณอุณหภูมิห้องทดสอบโดยใช้น้ำท่วมเหนือหินทุกๆเม็ดของหิน เป็นเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบแปด ชั่วโมงครับ เมื่อแช่หินในน้ำครบเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็ทำการเทน้ำออกได้เลยครับ จากนั้นนำหินเทลงบนผ้าแห้ง เพื่อซับน้ำให้หินอยู่ในสภาพอิ่มตัวผิวแห้ง เมื่อหินอยู่ในสภาพอิ่มตัวผิวแห้งแล้ว เราจะนำหินแบ่งออกเป็นสี่ส่วน จากนั้นนำหินมาชั่งน้ำหนักโดยการเซตศูนย์ถาด โดยในการทดสอบนี้ เราจะใช้หิน ห้าพัน กรัมในการทดสอบครับ ขั้นตอนการทดสอบ เราจะทำการปรับระดับของตะกร้าใส่หิน ปรับให้หูของตะกร้าอยู่เหนือน้ำ ไม่งั้นอาจจะเกิดการ error ได้ จากนั้นทำการใส่หินลงในตะกร้า เมื่อใส่หินลงในตะกร้าแล้ว ทำการติดตั้งตะกร้าลงในน้ำ แล้วทำการเขย่าเพื่อไล่ฟองอากาศและทำการบันทึกค่า เมื่อทำการทดสอบเสร็จเรียบร้อย นำหินในตะกร้าเทลงใส่ในถาดเพื่อนำเข้าอบ ในการอบเราจะปรับอุณหภูมิไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบ บวกลบ ห้า องศา ทิ้งไว้เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่ออบหินครบเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะนำหินออกมาทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง เมื่อหินเย็นตัวลงแล้ว เราจะนำหินมาชั่งน้ำหนักและทำการบันทึกค่า ต่อไปเป็นสรุปผลการทดลองนะครับ การทดสอบครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อหาความถ่วงจำเพาะและค่าดูดซึมน้ำของมวลรวมหยาบ ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญในการประเมินความพรุนของวัสดุ และใช้ในการคำนวณสัดส่วนผสมของคอนกรีต โดยเฉพาะค่าถ่วงจำเพาะ อิ่มตัวผิวแห้ง ซึ่งใช้ในการคำนวณหาปริมาตรวัสดุอย่างแม่นยำ ผลการทดลองทั้งสองชุดนะครับ พบว่าค่าความถ่วงจำเพาะทั้งสามแบบ อยู่ในช่วงมาตรฐาน สองจุดสี่ ถึง สามจุดศูนย์ นะครับ ความแตกต่างของค่าความถ่วงจำเพาะระหว่างการทดสอบครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ซึ่งไม่เกินเกณฑ์การกำหนดที่ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับ ค่าการดูดซึมน้ำของมวลรวมหยาบต่างกัน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ระหว่างการทดสอบทั้งสองชุด ซึ่งไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สรุปได้ว่ามวลรวมหยาบที่ทดสอบมีคุณสมบัติที่ดี อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน เหมาะสมสำหรับนำมาใช้ผลิตคอนกรีตทั้งในด้านความถ่วงจำเพาะและความพรุนครับ